สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวบุษบาบุตรให้เลขที่ 10 ชั้นม.6/14 วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ o-net ปี 54 ข้อ 20 และข้อ 36 ค่ะ โอเคค่ะ เราจะมาเริ่มกันที่ข้อ 20 นะคะ ข้อ 20 ให้แผนภาพต้นใบมา ซึ่งเราก็จะมาดูที่คำถามนะคะ เขาถามว่าข้อมูลชุดนี้ไม่มีฐานนิยม การหาฐานนิยมในข้อกอไก่ ฐานนิยมคือจำนวนที่มีซ้ำกันมากที่สุดในข้อมูลชุดหนึ่งๆ แล้วก็จะมาดูกันนะคะ ชั้นแรก เลขที่ซ้ำกันมากที่สุดคือเลข 20 ค่ะ มีจำนวน 2 ตัว ชั้นที่ 2 คือเลข 34 มีจำนวน 2 ตัว ชั้นที่ 3 คือ 43 มีซ้ำกัน 2 ตัว แล้วก็ชั้นที่ 4 คือ 52 มีซ้ำกันทั้งหมด 3 ตัว ซึ่งแน่นอนค่ะ ฐานนิยมในข้อนี้คือ 52 เนื่องจากมีจำนวนมากที่สุดคือมีจำนวน 3 ตัว ดังนั้นค่าฐานนิยมของเราจึงเท่ากับ 52 ข้อกอไก่จึงผิดนะคะ จากนั้นเราจะมาดูที่ข้อขอไข่กันนะคะ ข้อขอไข่มันบอกว่าค่ามัธยฐานของข้อมูลชุดนี้เท่ากับ 40 การที่เราจะหาค่ามัธยฐานได้ เราต้องรู้ตำแหน่งของค่ามัธยฐานก่อน ซึ่งสูตรตำแหน่งค่ามัธยฐานคือ n บวก1ส่วน2ค่ะ ใน n ในที่นี้คือจำนวนข้อมูลทั้งหมด ซึ่งข้อมูลทั้งหมดเรามี 20 ตัว แล้วก็จะแทนลงไปเป็น 20 บวก1ส่วน2มีค่าเท่ากับ 21 ส่วน 2 ดังนั้นตำแหน่งค่ามัธยฐานจึงเท่ากับ 10.5 ค่ะ ถ้าตำแหน่งค่ามัธยฐานออกมาเป็นจุดทศนิยมแบบนี้ เราต้องเอาจำนวนที่เป็นตัวมันเอง และจำนวนที่เป็นตัวถัดไปบวกกันแล้วหาร 2 ค่ะ เราจะได้ว่า ค่ามัธยฐาน ในที่นี้จะเท่ากับจำนวนตัวที่ 10 หรือค่าข้อมูลตัวที่ 10 บวกกับค่าข้อมูลของตัวที่ 11 หารด้วย 2 ค่ะ เราจะมาดูว่าข้อมูลตัวที่ 10 กับตัวที่ 11 คือเลขอะไรบ้าง ซึ่งมันก็คือเลข 7 ขออภัยค่ะ มันคือเลข 37 กับ 43 ดังนั้น x 10 คือ 37 บวกกับ x 11 คือ 43 หาร 2 มีค่าเท่ากับ 80 ส่วน 2 ตัดทอนออกมาเหลือ 40 ค่ะ ดังนั้นค่ามัธยฐานในข้อนี้คือ 40 ซึ่งตรงตามที่ช้อยบอก ดังนั้นใช้ข้อขอไข่ถูกค่ะ เราก็จะไปดูพิจารณาว่าช้อยข้อไหนที่มีกอไก่ผิดและขอไข่ถูก ซึ่งมันก็คือช้อยข้อ 3 ค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปเราจะมาดูที่ข้อ 36 กันนะคะ ข้อ 36 เขาให้ตารางแจกแจงความถี่มา และถามหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของตารางนี้ ซึ่งค่าเฉลี่ยเลขคณิต คือสูตร x bar เท่ากับซิกมา fi x I ส่วนด้วย n ค่ะ เป็นสูตรค่าเฉลี่ย ซึ่งเราจะต้องหา fi และ xi fi จากโจทย์เขาให้ความถี่สะสมมา ซึ่งไม่ใช่ fi เราต้องหาความถี่ที่เป็นความถี่ปกติก่อนค่ะ ดังนั้นความถี่ที่เป็นความถี่ปกติชั้นแรกจะมีค่าเท่ากับ 10 ค่ะ แต่ว่าชั้นถัดไปที่มีค่าเท่ากับ 26 มันคือความถี่สะสมที่รวมกับชั้นด้านบน แสดงว่าชั้นที่ 2 เราจะต้องเอา 26 ลบ 10 ถึงจะได้ความถี่ของชั้นที่ 2 มีค่าเท่ากับ 16 ค่ะ ชั้นที่ 3 เหมือนกันค่ะ คือ 30 ลบกับชั้น 2 ของชั้นด้านบน ก็คือ 26 จะมีค่าเท่ากับ 4 ค่ะ มาหา xi นะคะ ซึ่ง xi ในที่นี้คือจุดกึ่งกลางชั้นค่ะ เป็นจุดกึ่งกลางชั้นของข้อมูลที่เขาให้มา เราจะหาได้จากเอาหน้าบวกหลังหารด้วย 2 ค่ะ ชั้นที่ 1 มันคือ 30 บวก 49 ส่วน 2 มีค่าเท่ากับ 79 ส่วน 2 หรือตัดทอนออกมาได้ 39.5 อันที่ 2 คือ 50 บวก 69 ส่วน 2 จะเท่ากับ 119 ส่วน 2 เท่ากับ 59.5 ค่ะ และชั้นสุดท้ายคือ 70 บวก 89 ส่วน 2 มีค่าเท่ากับ 159 ส่วน 2 ตัดทอนออกมาได้เป็น 79.5 ค่ะ จากนั้นเราจะหา FIXI คือจากความถี่คูณกับจุดกึ่งกลางชั้นนะคะ เราจะหาของแต่ละชั้น ชั้นแรกคือ เราจะได้ว่า 10 คูณกับ 39.5 มีค่าเท่ากับ 395 ชั้นที่ 2 คือ 16 คูณกับ 59.5 มีค่าเท่ากับ 952 ชั้นที่ 3 คือ 4 คูณกับ 79.5 จะมีค่าเท่ากับ 318 ค่ะ เราจะเอาข้อมูลที่เราหามามาแทนลงในโจทย์ ขอไปค่ะ มาแทนลงในสูตรกันนะคะ จากสูตร x bar เท่ากับ sigma fi xi ส่วน n แล้วก็จะได้ x bar เท่ากับ sigma คือเป็นผลรวมของ fi xi แล้วก็จะเอาทั้ง 3 ชั้นมาบวกกันนะคะ เป็น 395 บวก 952 บวก 318 ทั้งหมดส่วนด้วย n n ของเราเขาบอกว่ามีนักเรียนจำนวนทั้งหมด 30 คน ดังนั้น n เท่ากับ 30 ค่ะ ขออนุญาตเขียนไว้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นเราจะมาคิดเลขกันต่อนะคะ จะได้ว่า x bar ผลรวมด้านบนมีค่าเท่ากับ 1,665 ส่วนด้วย 30 ตัดทอนออกมาแล้วจะได้เท่ากับ 55.5 ค่ะ ดังนั้นค่าเฉลี่ยเลขคณิตน้ำหนักของนักเรียนชั้นเรียนนี้มีค่าเท่ากับ 55.5 กิโลกรัมค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย